ความดีที่จะป้องกันอบายภูมิก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ปฏิบัติตามท่านไม่ฝ่าฝืน แล้วก็สองรักษาศีลตามสภาวะให้ครบถ้วน อย่าให้บกพร่อง สำหรับฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้า ถ้าทรงศีลแปดได้ก็ดีศีลแปดไม่ไหวก็ไม่เป็นไรศีลห้าพอ และจิตใจคิดไว้เสมอว่าถ้าตายคราวนี้ การเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นสุขชั่วคราวหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องลงมาใหม่ เราไม่ต้องการอีก ส่วนที่เราต้องการจริงๆนั่นคือพระนิพพาน ทรงกำลังความดีอย่างนี้ให้ทรงตัว